มาครับวันนี้ต้มเล้งครับ ต้มเล้งตีนไก่ ไปเอาลงครับ โอ้โหสั่นนะเนาะบัดนี้เนาะ ใส่ลงไปครับ ก็มาหน่อยครับ
โอ้ยหอมมันใจนะ
มาปรุงเลยครับ ใส่รสดีลงไป นัวๆ โอ้น้ำเมื่อยน้ำขากล้อง
รถต่างๆไว้ลงมาเลย หลายเยอะ แต่แม่เจ้า ตัว
ต้มเล้งนะครับนี่ ต้มเล้งตีนไก่
เงินเอาไปใส่แนว
<coughs> นี่ครับ นำโดย
เอาไปภาษาดู
ลูกมือครับ น้องอาครับผม โอ้ เมื่อขวางผมเลยนี่ไม่ธรรมดาเลยนี่ เดี๋ยวหาสาวให้
เวลาว่า
แรกห่าง
หาเมียหาเมีย
หาเมีย หาเมียหาสาวต้องหาไอ้ก่อน
โอ้ยมันต้องหาหูแล้วเห็นกันอยู่แล้วว่ากันอยู่ซุมื้ออยู่นี่เห็นกันอยู่แล้วเห็นกันอยู่แล้ว เราแม่น แต่ว่าไม่เป็นตัวยังมือขึ้นมาอยู่
อยู่ไหอยู่นาเขาครับผม เมื่อนี้
มาลูกน้องลูกน้องบอกกันว่า ไอ้กูมูอยู่นี่เราคงว่า ได้หลายบาทอยู่นี่
ครับครบวงจรนะครับยุดนี่ครบวงจรหมดครับนี่ <laughs> ว่าสายเปเป็น
เป็นไง
นายสร้างครับเมื่อนี้สายเป
เปเล่บาเบอร์ครับผม
ไปเลยบาเบอร์
ต้องมีผลมานำมันมีผลนำ
เอากระตัดงามเลย
โอ้มีแบตเตอรี่อยู่
โอ้ยอยากได้ทรงเสียเป แต่ว่าอยากเอาสั้นกว่านี้
แต่ว่าร้านนั้นเขาสามหมอกะ
เปิดได้เลยบ่เป
บ่รุ่นไว้ก็รุ่นแต่อยู่ดอกตัดผมลีลาครับแต่ว่าก็ยังบ่งามวัดได้งามแม่ครับทางเขาแม่ทางอันเห็นอยู่ว่าร้านปั๊มมัน
เปิดเป็นบ่ โอ้
ที่ เปิดไม่แม่เมียไปเบิ่งว่าเมียมันเมียงามมันได้ยังว่าไปนั่งเฝ้าคิวถ้าเขาไปตัด ตาเมียงามนี่เมียแต่ตัวครับ
โอ้
มันไล่เติมเมียหนีเอาทางอะไรไล่เมียเฝ้าหน้าร้าน
บายใส่มีโกนไว้นี่ โอ้มือสั่นมือสั่น
ตัดมันไล่เล่มมันเอา
โอ้
กันมันไล่เล่มมันตีนเบอร์หนึ่งว่างเนาะอ้าวแต่ว่า
โอ้ได้การเลย โอ้วันนายลอยไป
ไอ้แต่เฮ็ดผู้ยังสิบ่งามเนาะจะเฮ็ดยางเหยียบปั๊ม
โอ้แม่นว่าตัดซุ่มซิมแปดได้ครับนี่ฝีมือเติบได้ยังเฮ็ดได้เลย
ผมว่าบ่แพงความ
หัวต่อไปเซฟใส่หัวต่อไปนี่ ว่าจะใส่มีดโกนด้วยนี่
บอกเหมือน
เบา
มีเสริมแหลมอยู่กลางตู้ก้อนงานแล้วดี
เบาแอร์สายลุยกับ เล็กโก้กับข่อยแล้ว ลองให้
ไอ้แอนนี่งามทั้งสมุยดีไอ้แอน หน้าตาดีทั้งสมุยเลย
งามงามเถามือ
เหยียบตะไคร้ข่อยพังเนาะ
หลายไปแล้วตัดให้หน้าตาดีทั้งสมุย
โอ้ได้การเลย
ลืมนี่ว่าตอนแห่บุญลงไฟแล้วใครเอาตัดผมทั้งกับรถแห่ได้ว่าลืม ลืมคือพ่อ
ไอ้เห็นได้ร่องหัวไอ้เพิ่น
เหยียบเหยียบเหยียบ
ไอ้แอนเดียว
เหยียบใส่
ไอ้แอนที่เป็นบ่เอาร่องหัวให้ พ่อฝันที่ไปร่องให้ที่
ว่าลืมครับ
ถือว่าตัดงานเติบแล้วครับเนี่ย
นั่นเลยส่งพระได้อยู่เนาะ
โอ้ ว่าจะไปเกาหลีหรอกหาตัดผมที่บ้านเนี่ยดีกว่า
ข้างหน้า
ใช่ไหมกันหน้าผากไหมยังเห็นหน้าผาก
ตอนนั้นละ
ต้องกันหน้าผากยังเห็นหน้าผาก
ตัดเอาอีกว่ะตัดอีก
นี่ไก่ทับบ่
กันไก่ซับอยู่ไส
เอาสิล้างคนเปื่อย
โอ้ ไว้เปื่อยเอ้ยคุณน่ะเนาะว่านายร้อย
พ่อเราบ่
ว่านายร้อยบัดนี้
พ่อเราเปิดงามเลยเนาะ
ตัวนี้ พ่อหรือว่าจะ
ของเปิดงามเป็นย่านเลย
มาปรุงพี่น้องบัดนี้
แนวตัวคนหนึ่งเลยเนาะมันหนาเขา
นี่ บีบน้ำไปเลย
ที่หมอที่หมอ เอ้ยเสียค่ารถนี่เจ้า นี่หมอ
จมเอียงกูอยู่นี่
ลงไปเลยเจ้าว่ามันเสียค่ารถเนี่ยไปเลยเนาะ ทั้งหมอนี่เสีย
แต่ยังว่าให้ ตัดอยู่ผม
ตัดแม่นั่นเขาตัดไปทุกคนนั่น
ทำไงได้ นี่เจ้าเห็นบอกกระตัดอยู่นี่เจ้าเห็นบ่
ตัดเลย บวงนี่
เอา
โอ้เจ็บไปถาโอ้ยเจ็บละเมียน
คือถ้าให้ย้ายตั้งไปตัดบ่อสู่ใหญ่ย้ายตั้งตัดบ่อ
ไม่ได้มาก นี่เขาหันมาให้ปวง
ไม่ได้
โอ้ยมาก็จะโอ้วันมาตะเก็บ
ไม่เลย
เป็นอุ้มบาง
สีเย็นสงการบอกผมมันเหย้าว่ามันยอมความเลย
มาให้เสียเฮ้ยมุนอีห้อยเอาเหี่ยวมึงเลียตาเจ้า
ย้ายตั้งไปตัดออก เหย้าย่างดี
มา
เอาไว้ปากวงเลย
เอาไว้ไอ้ปาดนี่ก่อน
หามัน ปิ้งกับปิ้ง
โอ้กูเลยบนเสียเนาะเมื่อกี้ไปมันเห็นคือห้อยจะออกยังไงอยู่เนี่ย
ยังบอก
ในปากเล็ก
ไปบอกแกบ่ขึ้นนี่แม่
อุ้มแบบหัวขาไหมฟังข้างไหนไหมเข้าไหวไหม
ห้องบอกว่ากาว
ว่าให้ตัวไหมตัวหัวขาไหมเห็นไหมตัวบ่ายไหม
นี่แหละ คว้างมันคว้างที่คอยตัดไปไว้ว่าหิด
ว่าทั่วว่ะมุนอีนี่ห้อยโด
ว่านตีเห็ดบ่ มือเลย
หนูมันกินมันว่าห้อยคนเอาเลยห้อยหนูกิน
ว่าคนไม่ฮอดไม่พิมพ์ไม่พยานหลักฐานบ่มพุ่นเดียว
เอาสมๆเลยพี่น้อง
ไม่เคลียร์
ไม่เอามันขึ้นนี่ล่ะ บอกยังว่าอยู่เห็น
ใช่ ขี้เหรอ
ในการยกผมมักมันปึ๊ดๆดีว่า
มันต้องเห็นบทตาบนั่นสุดยอด
โอ้โหตอนนี้เศร้าห่อนตัวนี้
นี่กินแล้วก็ไปตาบอกเว้ยตัว
เอา
ทุ่มขาเงาเนี่ยไอ้ทุ่มที่เจ้าเห็นเจ้าว่านี่ก็งกงอนี่ปวดตาขาเงาบ่ครับน้องเจ้า
ว่ากันไป
ขาสอบ
ไฟเฮ็ดทำมาปีขึ้นกันแล้วเนาะโขกของบ้านเนาะ
มันต้องออกอยู่แล้วคุณเล็งมัน
ช่วงนี้ละวะ
เจ้าอัดไปเกาหลีด้วย
เป๊ะๆมันที่มากันนะ
โอ้บ่เสีย
ใส่บะสุแนวหรอบอก
โอ้ดีนะของเสียไหม เดี๋ยวใส่พริก
ใส่เบิดตัวแนว
สมพอวะ ลืมจางถ้าจางกันแล้วแต่
หวานจัง
<laughs> หวานจัง
อันดับแรกคือห่อนดิ
ขายหน่อยพอดีเลย
เกลือใส่บ่
ว่าวันไว้ถามมึงอยู่ว่าเฮ็ดออกบ่
บ่ใส่น้ำปลาเลย
อ๋อใส่ไหม
เลยถามใส่ซะถามมันก็บ่ไปว่าเรียก
นั่นนะ
อหย่าง
น้ำปลา
มั่งเฮ็ดออกก็บอกว่าเฮ้ยแนวไหน
นี่ครับ เรียบร้อย ทะเลาะได้กินครับบัดนี้
เป็นกับปูมามิอยู่
เรียบร้อยเป็นของสัตว์ นี่แหละ วันมันปล่อยเนาะ
โอ้น้ำขีดปล่อยงัว
ใช่
มาครับกับข้าวหลากหลายครับมื้อนี้
โอ้ยมึงผ่อนลงเลยเด้อ มึงแลนแห้งหมดเว้ย ว่าแลนอันรถ CBR รถ เครื่อง
มันเกิน
เนาะ
อีกแล้ว
แรกบ้าบ่มันเบิดหลายขวดกูแห้ง
แรกบ้าบ่
หลายขวดกับขวดไม่เนาะ เข้าใจดิ เป็นบอกไม่
ก้อยปูนาครับ
ไม่กินเด็กแรกว่าเมียว่า
หัวตีดิดบ่เล่น
โอ้
นั่นเดี๋ยว
นี่ครับก้อยปูนา
ปาด
สมองมันหลายแนวคิดแต่เรียกกินมาว่า
ความร่วม
ปล่อยใส่ปล่อยแต่มึงเศร้าแล้วว่า
จะสิไปเนี่ย
โอ้ยเขาข้าวตัดหมู
เอาแม่นแต่อันผู้ไปมามี
เขา
เอาอีกนิดเอาอีกไหม อีกนิดหนักๆ
มักจังสี่แหละนี่แหละมักจังสี่แหละ
มา
ที่มึงว่ามัน 300เรียกรวดเว้ย
เฮ้ยไงอ่ะ
อยู่ก็น้อยยังอยู่
นี่ต้องมีพอดี
กับเจียวเป็ด
อืม
ครึ่งหนึง
นะครับ
โอ้แซ่บอยู่
ใช่จ้ะ ค่อยพูดแซ่บก็ค่อยพูด
ในการด้วยป่ะ
โอ้พอดีเลยว่ะมือ
พอดีถึง
พอดีตึง มือไม่คู่ไง
ปาด คนน่ะใส่ปี
หวานลงเลย แล้วช่วงเที่ยงหาตัวก็ได้ มันสิแล่นออกเบิด
แลนอีนี้ โอ้โยเลย เผ็ดคักเว้ย
ดังปึ๊ดเลย
ไปแล้วบัดนี้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อยู่ขาลุยมันเป็นอะไรเกียดวะ
มาใส่กันเนี่ย
ใช่กันด้วย
ท่านมาอยู่ท่านเห็นส่วนอยู่
มาใส่ยืดใส่มา เบ้ย
ปาดคำเขาพี่น้องเอ้ย
เงาครับ
นี่ยังแม่นนี่น่าแท้
มึงเอาไว้ อีนากไว้
นี่แหละแท้น่าแท้
15 ฟุตแล้ว
โคตร
มือไปคู่ไง
เกือบเข้าปากบ่หลม
สองคน
แต่พอเสียบใส่ได้แกะเกลือแล้วไหม
เนื้อแตกเลยเหรอเว้ย
เออ
อืม ยัง
กินอ่ะ น้ำไม่กินเขา
กินอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่กินกินให้หมด ไม่มีไม่ต้องกิน
ปล่อยปูรายการครับผม
เดี๋ยววันที่1โอ้วันที่16ก่อนถือลอตเตอรี่พาไปขาแบะ
ขาวว่ารถ
เอา <laughs> ว่ากินแบะก่อนงวนได้กินหนูแล้ว
ขาวเป็นตัวตัวละ50,000
เขาว่าแซ่บแท้ตับแบะไหม
เอิ้น
อืม
การคือกันละอันเดียวกันล่ะ มันก็กินหญ้ากันเนาะ
มันบ่
ว่ามันกิน อันผักเกษตรยอด
กับเพียเขาคือกินดีใช่ปะ
ใบมัน
แก่
อยู่ ประเทศเพื่อนบ้านไหม
ก็แก่
แบะ
มาลูกแก่
กูได้กินกับแก่เว้ยกูเห็นอันกินพ่อแห้งนะ
นี่แองส่วนกินอยู่เด้แองว่ามีเพื่อนมากินกินอยู่แต่อืม
ว้ายมันกูเลี้ยงบ่ครอบมันดิ
อืม
เมื่อแดงแม่มันเห็นขี้เยี่ยมมื้อนี่
อืม
นะ
ว้ายเอาไปกินแล้ว
ขี้เกียจเคยเห็นเขากินอยู่ กับแก่เห็นเขากินอยู่ว่ามัน
นี่มากินดีนิดหน่อยมันแต่ความ
เนี่ยกินได้ครับแกมเป็นยาอยู่แล้วอย่างเขาไปซื้อไปบ่
กูเคยกินอยู่
มันก็อยากเห็นเนาะ
แม่นก้อยปูมันต้องเปรี้ยวๆนี่ได้การครับผม
ทำหุ่นในกันอยู่
พอ
แหม
ไม่ตั้งใจ
ผมทำหุ่นไง
อ๋อไอ้เฝ้าลง
มันไตหัว อ่ะ
ไหลคุบไหลคุบ
ยิ้มแบบยิ้มแบบ
อืมไม่รู้
กินปูสดๆครับ ผมมาสดมาแซ่บครับมันกินแบบนี้หรอ
แม่นทารุณสัตว์ด้วยนี่
ปูนะครับยังมันแมงมุม
แนวกินมันกิน
ปูกันยังมันแมงมุมนี่ ไม่
โอ้ย กล่องเงี้ยกันได้ทั้งฝ่าตัวนึง
มันบ่เหรอ เออ ให้กันนี่
อือแต่มันเบิดเลยตัวนี้ต้มตีนกินนะ
อยู่
กินอยู่
นี่อยู่ในกินแหงอยู่
เรื่อย
อืม
แปลว่ากับแก้ม น้ำเหนียวเข่าก็มี
เนี่ยหนังเขาเล่น
แล้วเราได้ไปหาหมอก่อนนี่สิ อยากได้การกล้วยปูเซฟ กล้วยสมครับ
จะมือจัดจะมือจัด กินเอียงก็ปูเอ็น ปูเอ็นครับขึ้นภูท่านครับ
เป็นผู้ อาจารย์
ยางความสูงประมาณ ระดับน้ำทะเล300ฟุตครับ ปูมันแม่นบ่
หลายกิโลอยู่แล้ว
ในการมาครับเด้อครับ
แซ่บๆ ท่านเปื่อยบ่ไป เอายุงมาแล้วบัดนี้ เปรกจักหน่อยครับ
เขาต้มปลามื้อนั้นในการเนี่ยมีแต่มุง
หลักแสนจริงๆเนี่ยสิ่งมึงกูมึงย่ามกูล้มมึงอย่าคมหัวกูเนี่ยกูเนี่ยนะลูกพญาคันขางไง
อย่าเมาหลายเด้อน้ำเมียเมีย ให้ เสียเปรียบ
ในการ ครับ
สุดยอด
ปูคุยปูใส่ความ
สด ไปเลยอ่ะลุงน้อง
กินก็ลำปลาแล้วครับ
แบบ
แซ่บเนาะ
ย่างเรื่องย่าง
ได้อ่านครับเมนูเมือง แบบทุกอย่างเลย
หลากหลายครับหลากหลาย หลากหลาย
อืม
เดี๋ยว แต่ปุ่นไปเปีย
มาใส่กับน้ำเลย
โอ้
ว่า
แรงนะครับอันนี้นี่
อ๋อคุบคุบ
เอานี่แหละเขาเอิ้นตำปูไตเลย
เนี่ยคนกินแซ่บครับนี่
ปูเต้นนี่แต่ปูเต้นนี่ปูไต
ไอ้หนุ่มเกาหลีนะครับนี่สายยาไม่แล้วไอ้หนุ่มเกาหลีแล้ว
โอ้ปูเต้นบ่
สายยาไม่แล้ว ไอ้หนุ่มเกาหลี เป อันมี FC เพิ่นถามมาว่าคือบ่ได้อัปเดตอัน YouTube
คุณไปอยู่คนละ
ฮะ
อยู่คนละ
โอ้
จะไปเฮ็ด กูไปทางคุณครับ
ไปทางเกาหลีก่อน
ไทยชาวเกาหลีเบิ่งเด้อ
สาย เปนี่สิไปเกาหลีนะครับ ถ้ารอติดตามชม
คอนเทนต์ไหมคอนเทนต์ไหม
คอนเทนต์ใหม่เลย หมอแล้วคอนเทนต์นี่ อย่าลืมมาเด้อต่อไป ถ้าได้ดีได้ก็โทรหาเลยมาสิเด้อ
แล้วเขาจะส่งทีมงานไป เซฟใจไปครับผม
เรื่องของฝากเด้อ
ถ้าลำบากก็อย่าเอาไปรับกันลำบากเลย
ลำบากแล้ว
พอดีว่ามาสบายพอดีว่า พอ อันนี้สายเปสิไปลองก่อนหมู่ครับสิไปไผไปนำสายเปว่าลองไปผู้เดียวก่อน
ลุยเลย
ลุยเลย นี่ครับ คนที่จริงใจ บ่แม่นว่าไปลำบากห้องหมู่ไปนำมันเอาไปเอามาจากกี่ใครยังมาเนาะเป
ว่าแล้วไปหอดฝุ่นแล้วก็พวกเจ้าไปหอดฝุ่นที่เครื่องเลย
โอ้กี่หมายเลยมั้ง
โทรหาบ่ติดอ่ะ
เออ
ว่าได้ว่าส่งมาว่าส่งกับตัวมาแน่
เออ
ผู้ใดเขามาส่งมาเมื่อนี่ ไม่หอยว่ามันไปแล้วเปิดโทรศัพท์ไปตลอดเด้อผมนะ
ในการครับผม
ไปยัก3-4 ปีพอแล้วเนาะเฟ
โอ้ นี่มา
มา
เอาลูกกับเมียทางเนี่ยทางตัวอยู่
ก่อนหนึ่งคนละพอเลย
อืม
เลยก็ได้
แต่ว่าไม่ได้ไปหรอกสงสัยเมียสิไปก่อน เพราะว่าหมู่เขาเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
โอ้ยายานายาเลย
เอาก็แค่แหละเนาะเขาอยากไปแล้วจะไปห้ามเขาเฮียง
อยู่กันนี่ความสุขแต่
เอา
บ่จำเป็น
มันก็รู้ชีวิตครอบครัวอ้ายไหม
บ่จำเป็นมันทุกข์ปานใดก็กินเบียร์วันเดียวแม่นบ่น่ะ
มันหมดยุคกินเกลือแล้วมอไซค์
ดูดิดูดิ
หมดยุคกินเกลือแล้ว
นี่มา
บ่แม่นว่า มีหยังมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ
คือเขาบ่ได้นั่นเป็นครอบครัวปานนี้แล้วมันฮักมีมันมีแต่มีแนวเฮ็ดนี่เนาะ
บ่ได้เด้น้อง เออผู้ใดสิให้ไปดอก
ว่าหมายมันแท้
ถ้าอ้ายสิออกไปอยู่อ้ายสิไป3 เดือนพอ ในนามนักท่องเที่ยวมัน3 เดือนแม่นบ่
ตามเด้อ
3 เดือน เราสามารถเฮ็ดงานอยู่3 เดือนนี่ หาเงินจาก4-5 หมื่นกลับบ้าน ก็พอแล้ว3 เดือนนะ
ไปหาเด้อไปเสีย
เอาก็ไปหาตัว
ได้แล้ว
เดี๋ยวแต่สายเปได้เดินทางก่อนครับ อัน
บ้านเฮามันแรงครับผมก็เลยต้องไป
อยู่ อยู่ไสก็เป
ไป
อันที่เปอยู่เวท
ทางภาคใต้หมดละ
ภาคใต้ ของ
ปัตตานี
<laughs> ไปกูท้าระเบิดวะ
แต่เขากับภูเก็ตทนแล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้ที่ภูเก็ตบ่ได้ก็ได้สร้างบ้านอยู่นู่นภูเก็ต
เอาอย่าลืมฝาก
ทางไทยนี่ผู้ไปนี่สร้างไทย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
ใส่แม่นบ่ได้
ให้นายทัวร์กับทีมงานครับผมกับบ่าวพันธุ์ครับผม
การรายการก็แจกกัน
นี่
ยังก็
ซุปเปอร์ตีนไก่
อืม
ซุปเปอร์ตีนไก่ครับผม กับทีมงานครับผม
ครับ
พอกันไหมครับคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาหวัดดีไหม
กำลังข้าวเผ็ดอยู่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้บ่น่ารักเลยผู้มือนี่
เพราะว่าข้าวเก่าอยู่
บ่น่ารักเลยเสียผู้มือนี่
ทั้งขี้มูกกิบน้ำตาไหลอยู่เนี่ย
พอกันไหมครับผม